คนอื่นเขาไปนั่งเฝ้ากัน สาวเจ้าไม่สนไอเดชได้เบอร์ไว้ ไอเดชได้เบอร์เดชได้เบอร์ด้วยแล้วตึงนะคือสุดท้ายเนี่ยมันต้องมาสาผมว่าไม่ไหวแล้วว่ะกูยอมแล้ว
โอ้
รู้ว่าทำไมมันต้องเช่าบ้าน
ไม่
มันบอกว่าค่าโรงแรมอ่ะแพงกว่าค่าเช่าบ้าน
ใช่
อ่ะไอ้เน็ตขำเลยจริง
จริง
มันบอกว่ากูต้องเช่าบ้านเพราะค่าโรงแรมแพงกว่าค่าเช่าบ้าน
ครับ
นางกวักพ่อพินผมก็เหลืออยู่ประมาณนี้
สวัสดีพี่จักรณรงค์ครับ โอ้พี่จักรณรงค์
เห็นไหมเนื้อพ่อพินเหมือนเนื้อพ่อกลวยอ่ะ เขาศิษย์พี่ศิษย์น้องกันเลยก็จะมีเนื้อดำกับเนื้อขาว นี่พระรอดพระรอดนี่เขาจะพระรอดลงทองเห็นไหม เนี่ย นางกวักพ่อพินเอาองค์ละ1,800เอาไปใช้ยอดขายดีขึ้นวันเดียวคุ้มค่าพระละ1,800มีให้5 องค์ อ่ะ แล้วเนื้อพ่อพินอ่ะเป็นเนื้อที่กดกันเองที่วัด พอเป็นพระที่กดพิมพ์กันเองที่วัดเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกับวัดอื่น นะเนื้อพระท่านจะเป็นเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกับวัดอื่นครับเนื้อพระพ่อพิน อ่ะครับนะครับน้ำมันของพ่อพินวัดอุบล คือน้ำมันอันดับหนึ่งของเมืองไทย นะผมไม่อยากให้ใช้น้ำมันสีเขียวเพราะน้ำมันเขียวมรกตเป็นน้ำมันที่แม้กระทั่งพ่อพินเสกอยู่เนี่ย เทวดายังลงมาถามว่าท่านมีความจำเป็นอะไรต้องทำวิชาทำน้ำมันนี้ ฉะนั้นน่ะน้ำมันเขียวเนี่ยใครที่ได้ไปอ่ะถ้าจะเอาอ่ะพ่อพินต้องเอาไปสาบานที่กุฏิทุกคน จะรับน้ำมันเขียวจากพ่อพินพ่อพินต้องเรียกไปให้คำสาบานกับท่านทุกคน นั่นแหละครับเรื่องนี้ไปถามอาจารย์เขียวได้ มี3สีน้ำมันเงาะถอดรูปเนี่ยใช้สำหรับความเป็นเมตตามหานิยม ส่วนน้ำมันสีแดงวันทองห้ามทับใช้เกี่ยวกับการขึ้นลงขึ้นศาลว่าความติดคุกติดตาราง ก็เคยมีคนโดนพยายามฆ่า2 ปี 7มั้ง ถ้าติดคุกอะนะกินน้ำมันพ่อพินเลยขึ้นศาลรอด ทนายความเอาไปใช้บ่อยน้ำมันพ่อพิน เหลือ จะเหลือกี่หลอดสีเหลืองอย่างเดียวนะ ไอโอใส่หน้ากูซวยละ โหลใหญ่อะโอจะดูได้กี่หลอด คือแดงอะเหลือแน่ เพราะแดงอะใช้ด้านขึ้นลงขึ้นศาลอะมาเยอะเขียวเนี่ยเหลือน้อยแต่เหลืองเนี่ยเป็นน้ำมันที่พ่อค้าแม่ค้าดารานักร้องใช้ได้ทั่วไป ก็เลยจะหมด พอได้อยู่นะ อันนั้นเขียวลูก
นี่
เหลืองได้นะอ้าวน้ำมันเหลืองได้เพื่อนๆน้ำมันเหลืองได้10 หลอด ก็สำหรับเรื่องน้ำมันพ่อพินน่ะ เอาว่าเจ๊อ้วนจะบอกว่าพ่อพินขึ้นเทศอ่ะ
อืม
ท่านใช้น้ำมันท่านแต่งขึ้นเทศทุกครั้ง ถามเรื่องก็ได้กลิ่น น้ำมันของพ่อพินคือท่านเป็นพระรูปร่างสันทัดและผิวดำแต่เมื่อท่านนั่งเทศบนธรรมาสน์ เอาว่าผิวพรรณท่านออร่าแล้วก็ผ่องใสเรื่องคำว่าการเทศเนี่ย
ครับ
ไม่มีมหรสพไหน ที่จะคนเยอะเท่ากับคนมาฟังพ่อพินเทศ
พี่ทวีบอกว่าสีเขียวพอแบ่งไหมครับกินเอง
อ่ะ <laughs> ใช้ทาครับพี่ทวีใช้เจิมใช้ทาได้ อ่ะ สีเขียวให้3 หลอด
สี
คือหลอดก็หลอดยาแบบนี้เลย
ใช่
นี่ถ้าหลอดก็ประมาณนี้แล้วที่ต้องติดสติกเกอร์เพราะอะไรเพราะจะได้รู้ว่าเนี่ยแท้
ใช่
เพราะน้ำมันพ่อพินน่ะมีเก๊เยอะ
ใช่ ให้กี่หลอดนะพี่
3 หลอด อ่ะมาให้ได้ทุกคนไม่เป็นไรแต่ผมอยากจะบอกนะครับคือไอ้ต้อหรือจะจำไอ้ต้อได้ไหมไอ้คนเดินไฟตลาดเนี่ย
ได้ อ๋อรู้
หลานชายผม นะโอ๊ตคือมันจะไปสอบใบประกอบวิชาชีพวิศวกร มันจบไฟฟ้ามันจะไปสอบใบประกอบวิชาชีพวิศวกรบอกนะสอบคือมันยากมากอ่ะ นะหาอะไรให้ผมอ่ะเอาไปใช้หน่อย ผมก็ให้น้ำมันเขียวกระเหรียญดวง มันสอบครั้งเดียวผ่านเลย ในน้ำมันเขียวคนที่ไปสาบานกับหลวงพ่อพินคือต้องไม่ทรยศต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ก็คือน้ำมันเนี้ยสามารถทำให้คนเป็นใหญ่เป็นโตได้ สองถ้าใช้ในทางชู้สาวต้องรับเลี้ยงทุกคนที่ได้เขา และต้องละเว้นคนที่มีผัวแล้ว นะฉะนั้นในตอนในอดีตจะมีคนเอาน้ำมันมาคืนพ่อพินแล้วพ่อพินน่ะก็จะเอาน้ำมันเนี่ยฝังไว้ใต้ดิน เชื่อไหมว่ามีน้ำมันพ่อพินน่ะที่มีแบบดินเคลอะออกมาเลยคือฝังแล้วคนก็ไปเอาอีก นะครับแล้วตอนที่พ่อพินเสกน้ำมันเนี่ยควันธูปเนี่ยลอยขึ้นมาเป็นรูปผู้หญิงกับผู้ชายกอดกันน่ะ นั่นคือพ่อพินครับ น้ำมันพ่อพินเนี่ยจึงนะครับเป็นเรื่องราวของน้ำมันที่ใครก็อยากได้ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยมีใครเห็นของจริงก็ผมอยากได้จนผมซื้อขวดแรก 6,000 เป็นน้ำมันเก๊ะ
ดมมาไม่มีกลิ่นเลย
ดมมาคนละเรื่องครับ เคยมีคนน้ำมันพ่อพินมาขายที่ไหนผมดมรู้เลยนี่ไม่ใช่น้ำมันพ่อพินถ้าพ่อพินคนเห็นของแท้แล้วจะรู้ถ้าเมื่อไหร่ถึงวันพระบ้านคุณจะมีกลิ่นหอมน้ำมันพ่อพิน แล้วก็แปลกอย่างไปวัดถ้ำขุนแผนออกจากหน้าถ้ำจะได้กลิ่นน้ำมันพ่อพิน ได้จากสันขวานเองมั่นใจได้ครับน้ำมันก็อาจารย์เอกก็ได้ไปจากที่นี่ครับ
ใช่
เคยมีคนเขาไปขึ้นศาลเทกินเลย
เทกินเลย
โดน
เขาเขียนจริง
อืม
สามสี่กินเดียวกันเลยไหม
ต้องเอาไปดมเองครับ
ต้องเอาไปดมเองครับ
แต่จริงๆคนละกลิ่น
ครับพี่สุรชัย
สีเหลืองพี่เดช
สีเหลืองเนี่ยไอ้เจ้าเดชเนี่ยใช้จนต้องมาสารภาพกับผมอะวันแรกเลยตอนนั้นจะมีตู้ตัวนี้อยู่ไอเดชมาเฮ้ยทำไมพ่อพินเนาะ ทุกคนเนี่ยที่เป็นเซียนพระเนี่ยเขารู้แล้วว่าน้ำมันพ่อพินน่ะเป็นน้ำมันที่ใช้ได้จริงเพราะเขาบอกแล้วว่าตอนเสกเนี่ยควันธูปเนี่ยลอยเป็นผู้หญิงผู้ชายกอดกันเลย
ครับ
ก็เจ๊กอ้วนเป็นคนไปขุดว่านเสน่ห์จันขาวว่านเสน่ห์จันแดงว่านสาวหลง ว่านทุกอย่างที่มาทำแล้วแต่งกับน้ำมันหอม นะครับเฮ้ยจริงเหรอวะกูลองสิ คนอื่นน่ะแค่เจิมไอ้นี่ยกมือท่วมหัวเนี่ยทารูปหน้ารูปตัวหมดเลย ไอ้นี่อยู่แน่นอนไอ้เน็ตอยู่
อยู่ที่ผม
เพราะตอนนั้นน่ะ มันมีงานประกวดราชบุรีแล้วเขาก็จะไปเฝ้าสาวอเมซอนกัน สาวอเมซอนเนี่ยสาวสวยสุดของร้านอเมซอนคนอื่นเขาไปนั่งเฝ้ากัน สาวเจ้าไม่สนไอเดชได้เบอร์ไว้
โอ้ครับ
ไอเดชได้เบอร์เดชได้เบอร์ด้วยแล้วตึงนะคือสุดท้ายเนี่ยมันก็มาสาวบอกว่าไม่ไหวแล้วว่ะกูยอมแล้ว
โอ้
รู้ว่าทำไมมันต้องเช่าบ้าน
ไม่
มันบอกว่าค่าโรงแรมอ่ะแพงกว่าค่าเช่าบ้าน
ใช่
อ่ะไอ้เน็ตขำเลยจริง
จริง
มันบอกว่ากูต้องเช่าบ้านเพราะค่าโรงแรมแพงกว่าค่าเช่าบ้าน
ครับ
เอาว่า วันนั้นอ่ะแบบอยากจะรู้ใช่จริงไหมอ่ะมันเอาน้ำมันมะพีเนี่ยนะกดโทรศัพท์เลยทานิ้วมือแล้วกดโทรศัพท์ แล้วพูดเลยได้วันนั้นเลย อันนี้คือเป็นเรื่องราวที่บอกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปใช้ในทางนี้แล้วคุณไม่ทำตามคำมั่นสัญญา ก็จะเหมือนเพื่อนผมนี่แหละครับ ต้องไปถอนคำสาบานที่ไหนวะ วัดถ้ำขุนแผน ครับโอมเสียงกูดังเหมือนนกกระเวกดังวิเวกเหมือนเท้ามหาพรหม นะสาวเห็นสาวหลงบ่าวเห็นบ่าวหลงโอมหยุดหยุดอยู่อินทริคูสวาหะ พุทธังห้อมล้อมจักรวาลัง ธัมมังห้อมล้อมจักรวาลังสังฆังห้อมล้อมจักรวาลัง สีเหลืองอ่ะใช้ได้หมดครับไม่มีข้อจำกัด อันนี้ใช้เฉพาะเวลาขึ้นลงขึ้นศาล นะครับส่วนน้ำมัน สีเขียวอันนั้นใช้แล้วเขาเรียกว่าเป็นใหญ่เป็นโตได้ นะครับ ก็เอาว่า พระเทวดาต้องลงมาถามอะนะท่านบอกกับลูกศิษย์ท่านตอนที่ทำอะเทวดาลงมาถามว่าทำไมต้องทำน้ำมันนี้ ก็เพราะพีน่ะ สร้างถ้ำเอาคุณใส่ไปทำลายอ่ะเพราะท่านต้องถอนของให้ชาวบ้านตลอดเวลา
ครับ
นะครับน้ำมนต์ของท่านเนี่ยไม่ธรรมดานะครับอ่ะนะ ฉะนั้นก็วันนี้ นะ เป็นเรื่องงามยามดีใครเป็นคนขอพ่อพินมาก็ขอบคุณเขาด้วยเพราะปกติจะแงะพ่อพินออกจากผมเนี่ยยากผมบอกเลย แล้วให้ไปก็หาซื้อเข้าใหม่ไม่ได้
ใช่
แล้วพระพ่อพิมพ์เป็นพระที่คนเอาไปใช้แล้วชีวิตดีขึ้นทั้งหมดอันนี้เรียงใส่ ล็อกนะ เหรียญที่ไม่มีหูคว่ำ หน้าหลวงพ่ออะไรครับ อ๋อ เหรียญนี้ก็น่าจะคุณว่าหลวงพ่ออะไรครับ คุณณรงค์ศักดิ์นี่หลวงพ่ออะไร
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์ได้เปล่าครับ พี่ทวี
ผมก็ไม่เคยอะครับพี่ทวี ครับ ยอมครับนี่ไม่รู้จริงๆเหรียญนี้ไม่น่าหายากนะเพราะว่าถ้าลงด้วยสังควาหะเนี่ยคือเจ้าคณะเมือง
อ๋อ
คำว่าสังควาหะเนี่ยคือตำแหน่งเจ้าคณะเมือง และอันเนี้ยเป็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร เหรียญสร้างปี2468ก็คือ2468อะเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรคือใครก็องค์นั้นแหละ ไม่เห็นยากเลยครับ แต่เพียงแต่ว่า เราไม่รู้ไงว่าปี2468อะใครเป็นเจ้าคณะจังหวัดพิจิตร
ใช่
ท่านมีนามว่าหลวงพ่อสุน ครับแต่จะได้เป็นพระพ่อโป๋พ่อโป๋ใช่ไหมพ่อโป๋พ่อไปอะไรเนี่ย นะจริงชื่อพ่อโป๋พ่อไปเนี่ย ตำแหน่งเนี่ย คือถ้าองค์นี้มรณภาพอีกองค์ต้องมารับต่อ
อืม
เหมือนอุตราการบดีอ่ะอุตราการบดีทาอุตราการบดีบุญอุตราการบดีสุขเห็นป่ะ คือตำแหน่งเนี้ยสามารถรับต่อกันได้หลายคนแต่องค์หนึ่งต้องเลื่อนขึ้นไปหรือว่า มรณภาพแต่ในปี68เนี่ยเป็นหลวงพ่อสุน นะครับ เป็นหลวงพ่อสุน แต่เราจะได้ในนามพ่อไป นะครับพ่อไปที่หลังพ่อไปนั้น7กว่าแล้ว
อืม
ถ้าองค์ปี68เนี่ย นะฮะ น่าจะเป็นพ่อสุน ส่วนอันนี้เป็นเหรียญที่ งุนงงกันอยู่นาน สมเด็จพ่อพินองค์นี้อะฮะ สมเด็จพ่อพินเอาจริงๆอะเนื้อเหมือนพ่อกลวยไหมคล้ายกัน แต่พ่อพินอะพระทำเองที่วัด
อืม
มวลสารทุกอย่างทำที่วัดหมด ไม่มีทำที่สั่งโรงงานทำ เนี่ย โอ้จะหาพระที่เก่งเหมือนพระพินนะยากก็ท่านจะรอพระจุดเทียนไม่ติด
โห
หลายครั้งจุดไม่ติดท่านก็ไปนั่งท่านเรียกลูกศิษย์มาเลยไปที่ร้านเนี้ยร้านเนี้ยจะมีทองเหลืองอยู่กี่สิบโลไปร้านนี้จะมีทองเหลืองอยู่กี่สิบโลทุกร้านมีทองเหลืองเท่าไหร่ท่านบอกจำนวนได้หมด แล้วก็ไปตามร้านนั้นก็มีทองเหลืองจำนวนเท่านั้นจริงๆคือหล่อไม่ได้เพราะทองเหลืองไม่พอเทวดาไม่ให้หล่อ สมเด็จหลวงพ่อพิน บางคนเล่นพระกลวยพระพินพระพินเป็นพระกลวยใช่ครับจริงๆอ่ะ เราอยากให้ใช้นะแต่เราบอกว่าอยากจะขึ้นเป็นหมื่นสองหมื่นก็จะหาว่าเราหน้าเลือดคือเอาว่าเงินทองไม่สำคัญเอาวันไหนที่ผมมานั่งแล้วคุณขอผมแบ่งให้ก็นั่นแหละครับก็ได้ไป นะครับสังวราจุ้งมัดพับแท้แท้ ก็เหมือนปูสุกล่ะ เนี่ยแท้แท้ก็เหมือนปูสุกล่ะเหมือนไหม นี่เหมือนปูสุกไหมครับ เนื้อ ถูกต้อง ตะกั่วเก่า
ใช่
นะฮะพระแท้ตะกั่วเก่าหยิบมาไม่ต้องสงสัยมันชัดเจน แล้วพิมพ์ใหญ่หายากกว่าพิมพ์เล็กเยอะ ไม่ต้องมีตำหนกตำหนิเลยเห็นไหมขอความเก่าได้พระก็คมทุกอย่างก็ smooth ตามความเก่า สังวราชุ่มวัดพับน้ำเต้ากันไฟเราคุ้นกันมาแต่ไหนแต่ไรแต่ของท่านเนี่ย นะครับ ไม่ได้มีใครเอาออกมาให้ ได้ละเช่าบูชากันบ่อยนัก แทบจะไม่มีใครขายกันเลยดีกว่า พอพิงพอสดบูโต๊ะเรียนวิชากับสังวราชุ่มถูกต้องครับ คือไม่เจอนานแล้วครับแล้วทุกวันนี้ไอ้สองหน้าเนี่ยที่ไม่เก่านะมันเก๊นะ
ใช่
ถ้าแท้เนี่ยดูดิครับหยิบมาโป๊ะเนี่ยมันเข้าใจได้เลยอ่ะพอส่องเข้าไปปั๊บเนี่ย กันเนื้อเดียวกับปูเอียมปูสุกเนี่ย แล้วดูศิลปะเขาเข้มขลังงดงามครับ เห็นไหมพระแท้ไม่ต้องพยายามแท้นี่แท้ตาเปล่าเลย เนี่ยพระแท้ไม่ต้องพยายามแท้นี่แท้ตาเปล่าเลยครับ เราจะเจอองค์เล็กเป็นโค้งๆบางๆบ่อย แต่พิมพ์ใหญ่เนี่ยผมอะไรนะ ผมน่าจะไม่เจอมาประมาณสัก13-14 ปีแล้ว13-14 ปีแล้วที่ผมไม่เจอพิมพ์ใหญ่เนี่ย พิมพ์เล็กเนี่ย10 กว่าปีเนี่ยได้ผ่านมือประมาณ6 องค์
ใช่
นะแล้วเห็นไหมครับต้องรายการประกวดพี่ทวีต้องดูเพราะว่าผมเองเนี่ย นะให้เจ้าจุนทำรายการ แต่ก็น่าจะต้องมีนะ
ใช่
ผมบอกเลย เนี่ยสั่งเวลาช่วยแล้วดูความอ่อนช้อยถ่ายรูปไปให้ผมด้วยนะ ขอถ่ายรูปหน่อย หน้าแกะเลี่ยมทองเนี่ยพิมพ์ใหญ่เนี่ยหายาก แล้วเขามีความอ่อนช้อยสวยอ่ะ เนี่ยหยิบมาก็ปู่สุกเห็นไหมหยิบมาก็พระโมสามจีนเลย
ใช่
คือตะกั่วโบราณมันต้องแบบนี้ปู่เอี่ยมวัดหนังอะถ้าแบบนี้เป็นพิมพ์ปู่เอี่ยมวัดหนังก็แท้เลยเป็นพิมพ์ปู่สุกก็แท้เลย นะครับ เพราะโหน่งผมมีซุ้มกอเล็ก
พ่อโหน่งมีซุ้มกอเล็กนะพี่
มีซุ้มกอเล็ก เมื่อวานซุ้มกอคุณแผน
ใช่
หน้าค่ายได้ไป
ยังเดือด
ยังเดือด นี่ ส่งไม่แกะส่งได้ครับ
ครับ
พระเลี่ยมส่งได้หมด ถ้ากรรมการดูได้อันไหนที่กรรมการไม่สามารถชี้ขาดได้เขาจะขอแกะ ถ้าเราไม่แกะเราก็เปลี่ยนไปเอาอื่นมาส่งครับ พระรายงานประกวดครั้งนี้พระอยู่ในกรอบส่งได้หมดครับ นี่ฮะพอโหน่งคลองมาดันเห็นปะ หน้าศิลปะเนื้อมันดูง่าย
ใช่
เพราะโหน่งแท้ๆเนี่ยเทพเจ้าแห่งคลองมาดันเนี่ย นะครับคือจริงๆถ้ากรรมการดูได้ก็ไม่ต้องแกะ ผมจะเอาแต่พระแบบนี้มาให้เพื่อให้ตัดไปลง YouTube แล้วคนได้รู้จัก พระยุคปรมาจารย์ยุคอาจารย์ใหญ่ และจะได้เปรียบเทียบว่าพระใหม่กับพระเก่าเนี่ยถูกไหมฮะ
ถูก
คุณไม่รู้จักพระเก่าไงคุณก็เลยคิดว่ามีแต่พระใหม่ เนี่ยให้คุณได้รู้จักพระเก่า พอคุณรู้จักพระเก่าคุณก็จะรู้แล้วก็เปรียบเทียบได้ พิมพ์เล็กครับ ดีใจด้วย พอทบชนแดนนี่ นั่งเต่า พ่อสนิทหน้านี้ไหมลูก
ได้นี้ครับ
เซิร์ชหน่อย นั่งเต่าเนื้อโลหะ
หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย
หน้าท่านหน้านี้ไหม อันเนี้ยแท้อัตโนมัติแล้ว อ๋อได้อยู่เลย
ได้อยู่
จบชัดเจน ไม่ต้องไปเถียงกัน โอเครู้เรื่อง หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย แม่เจอแต่เต่าหินแกะ ไม่มีหลวงพ่อนั่ง นี่หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยอ้าว สาลิกาองค์หลายแสนพอสนิทเลย เต่าบูชาเขียนแต่เต่าหิน องค์ก็เป็นหลายๆหมื่น อ่ะเต่าบูชานี่ถ้าไม่แน่จริงสาลิกาคงไม่หลายแสนจระเข้คงไม่หลายหมื่นใช่ไหม
ใช่
พ่อสนิทวัดลำบัวลอยอ้าวนี่ได้มาตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อสนิท ตอนนี้ก็ยังไม่รู้แต่พอ ความรู้เรามากขึ้นเรามา รู้ว่าใครที่สร้างเต่ามั่งพอมา search Google เห็นรูปถ่ายตรงเป๊ะ
ใช่
โอ้โหหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย อะไรทุกอย่างของหลวงพ่อสนิทแพงหมด ขนาดหินแกะยังแพงเลยเป็นเต่าอ่ะอันนี้เป็นบูชานั่งเต่า แล้วก็น่าจะไม่ได้หาง่ายครับ โอเคครับ วันนี้ก็ลากันไปด้วย ผมตื่นเต้นนะกับเต่าบูชาหลวงพ่อสนิทลำบัวลอยไม่ค่อยเจอเนี่ยจานด้วยเพิ่งเจอองค์แรก วันนี้ต้องกล่าวว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกท่าน สวัสดีครับผม